อ่าครับ ตอนนี้เราก็ฟังเพลงรอก่อนนะครับ เราเริ่ม cast แล้ว
จะมาแล้ว
ต่อไปเราจะมา cast เกม
เจ็ด
ฮอนนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่ต้องการ test SMRecorder ครับ โดยมีแขกรับเชิญคือคุณเพียวคุงครับ
บอมด้วยนะครับ บอมคุณคนครับคุณบอมด้วย
อ่า อ๋อครับ คุณปฐมพงศ์ครับ บอมครับนะครับ เป็นแขกรับเชิญในการ cast แต่ผมไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะอยู่ได้กี่นาทีนะครับ ผมแค่ต้องการ test โปรแกรมดูครับ และการหัด cast ครับ
นะ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ <laughs> กูไม่ได้อัปเดตเลยครับ ไอ้พวกนี้เข้าไปในเกมหมดแล้วครับ
ครับคุณชั่วโมงมาแล้ว ใช่แล้ว เก่งนะนี่มาชวนเล่นเกมตัวเอง
<laughs> ผิดผมเองครับ เอ่อ เอ่อ แขกรับเชิญอีกคนหนึ่งครับ คุณสายครับ
อ่าอยู่บ้านเลยนั่นแหละ
ครับ
ตอนสุดท้ายมีเฉพาะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ทำไมกูใจจะขาดแล้วครับ
เฮ้ยได้ตังค์ฟรีมาเท่าไหร่สองร้อยอ่ะ
อ๋อ เห็นคุณบอมพูดเหมือนกันครับ
เออให้มา
มันแจกครับ มันแจก เนื่องในโอกาสอะไรก็ไม่รู้ครับ
ได้ปะล่ะ
ผมยังไม่เข้าเลยครับ
เออที่คุณบอมแม่งคุณเชิญมันเข้ากลุ่มแต่ไม่เข้า
ที่จะรู้ เออ คุณเพียวครับ แดกมาม่าอยู่แน่นอนเลยครับ
เออไม่ได้แดกมาม่าครับ
อ่ะฮะ
นี่รอมาม่าอืดอยู่
ผมว่าผมจะมาหัดลอง cast Mercury ครับ ทิปการเล่น Mercury แบบเกรียนๆสไตล์กิตติศักดิ์นะครับ แล้วคุณวรวิทย์ครับ คุณจะเล่นตัวไหนครับ
รอหรือยังเนี่ย
อ๋อครับ ไม่มีเป็นตัวพิเศษเหรอครับ เช่น เดดวูด อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อครับ
ในฮาวในฮาว
อืมไม่ฮาวหรอครับ จะรู้
มานี่แม่งรสชาติแม่ง
โอ้โหใจเย็นๆครับ รอผมด้วยครับ ผมกำลังอันนี้อยู่ครับ แต่ผมกลัวว่ามันจะอัดได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะเมื่อกี้มัน อยู่ดีๆมันก็เด้งนะครับ
เออเมื่อกี้อะที่เราอัดไปตอนแรกอะ
มันต้องไปกดอะไรต่อเนื่องนี่ครับ มันก็เลยไม่อัดอะครับ ไฟล์มันเป็นไฟล์เสียไปเลยอะ
นี่ save เหรอหรือว่าไง
save save แต่ว่ามันจะมี error เด้งขึ้นมาแล้วให้กดอะไร แต่ผมไม่ได้ไปกดอะไฟล์มันก็เลยไม่สมบูรณ์ เอาครับ เข้าสู่หน้าต่างของฮอนนะครับ
มาม่า
by Anemone ครับ
มาม่า
โอเคครับ นี่คือกลุ่มของเราเมื่อกี้ครับ มี Later ของแล้วก็ Decimal One ครับ และ Anemone ครับ
อะไรนะ
เราจะมา play กันใน Matchmaking ครับ
กินมาดิ
ของ HoN Thailand อ้าว ไม่พร้อมแล้วครับ เฮ้ย ตังผมมีตั้งเจ็ดร้อย silver ครับ
ของจริง
จริงๆครับ จริงๆ
กินไม่เคยกินเลย
ผมไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรดีครับ การ
กินมาม่าอยู่จะรู้ได้ไงวะ
ฮะ เอาครับ ตอนนี้หน้าต่างของ interface ก็จะเป็นการโหลดข้อมูลนะครับ เป็นการเข้าหากลุ่มและจัดคิวนะครับของ HoN หน้าต่าง HoN ก็จะประกอบไปด้วย เอ่อ option แล้วก็มีการดู replay ได้ครับ หรือการอัปเดตข่าวสารจำนวนผู้เล่นออนไลน์นะครับ ครับผม การรอคิวก็จะเป็นแล้วแต่คิวครับ เราไปกันเยอะอาจจะต้องรอคิวนานกันหน่อยครับ
เผ็ด
อือฮึคุณวรวิทย์คุณมีอะไรจะมาแทรกได้ไหมครับ เป็นแขกรับเชิญนะครับ
มาม่าแม่งรสชาติโคตรเหี้ยเลยอะ
โอ้โหมันเป็นเหี้ยอะไรครับ ถึงมันไม่อร่อยครับ เอาครับ
อ่า
ป้าบเลยครับ จับ Mercury เลยครับ ไม่รอช้า ครับ บอกแล้วครับเราจะมาเล่นทิปบายเมอร์คิวรี อือฮึแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ย
เอาครับ ตอนนี้เราอัด วิดีโอได้หกนาทีแล้วครับ ผมอาจจะออกมากลางกลางเกมนะครับ เพราะว่า เหมือนประมาณว่า ต้องอัดมาออกมาดูเรื่อยๆครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าใช้ ใช้โปรแกรมไม่เป็นนะครับ <laughs> ป้าบเข้าให้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ เอาครับ
นะ
เริ่มอัดวิดีโอต่อครับ Mercury ผม
มันไม่ต้องเปิดมันโทรโทรศัพท์
ป้าบ
โทรศัพท์มือถืออ่ะแต่มันใช้เน็ตโทรแทนแทนฟัง อืมก็ได้ยินเสียง
Mercury สาย run gank นะครับ ครับ โอ้โหครับ มาเจอ ตัวอันตรายนะครับ
ถ้าเองอยู่บ้านอ่ะเอง เองก็คุยกับเขาใช้เน็ต
อ่าครับ การที่จะเล่น Mercury ได้เซียนๆนั้นผมไม่รู้ครับ แต่ผมเล่นเกรียนๆครับ
เองมีสอนไป
อ่า skill ของ Mercury นะครับ ก็จะมี skill สองนะครับ เป็นการพุ่งปาหอกไปในแนวเส้นตรงนะครับ เพื่อจะทำการ stun ตามระยะทางครับ ยิ่งไกลยิ่ง stun แรงครับ อ้าว test เลยครับ อย่างนี้ โอ้โหครับ แม่งครับ ดอกแรกไม่โดนครับ ส่วน skill ที่สามนะครับ จะเป็น skill ramp นะครับ จะเป็นการไว้กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางครับ
เสร็จหวัง
เออผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะครับ อ่า skill หนึ่งก็จะเป็น
ว่าไง
Call of the Valkyrie ครับ เป็นการตะโกนเรียกเสียงทำความเสียหาย เจ็ดสิบห้า หน่วยครับ รอบตัวครับ
ไปอ่ะ
เป็น skill Area ครับ
ไม่อยากไป ไป ไม่ได้ไปแน่ไม่ต้องกลัว
โอ้โหครับ เป็นการรันรุน
เดี๋ยวได้ไปแน่ไม่ต้องกลัว
ส่วน ulti นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานด้วยการล่องหนนะครับเป็นล่องหนหมู่ครับ
มีอะไรที่เราต้องทำร่วมกันอีกเยอะ โอ้
โอ้โหครับ โดน skill หนืดของพิษ
พอละ ตีเขียวปะ เยี่ยมมาก
อ่า <laughs> ก็ไปดู อ่า นี่ครับ คือการทิปการฟาร์มดึงคลิปเข้าไปช่วยตีครับ เป็นการเทคนิคการฟาร์มชนิดหนึ่งในการเล่นทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ก็เอามาประยุกต์ใช้ในโปรลีกได้ เอ่อ คุณวรวิทย์ครับ ไม่ได้ยินนี่ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อครับ
ยังไม่อ่าน
โอ้ ขอเสียงหน่อยครับ ชาวฮอน อ่า สีครับ
รีวิวเกมกัน
สีมิดครับ สีมิด ได้ยินไหมครับ
อัดวีโอรีวิวเกมกันมันมาเมื่อกี้เนี้ยเกมหนึ่งแล้วก็มาเกมเนี้ยต่อ
อ่า
ไม่แน่ใจอ่ะ
บอกแล้วนะครับ ตายห่าเลยครับ <laughs> เอาครับ เราก็เกรียนครับ ไม่มีอะไรเปิด เราก็เปิดวนซ้ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพลง อ่า จากสังเกตนะครับ รูปร่างของ Engine ในการสร้างเกมของฮอนนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งครับ
เออ
อาจจะเร็วไปในสายตาของคนไทยนะครับ เสียดายครับที่ผมแคสเกม .a สอง ไม่ได้เพราะว่า หน้าจอมืดครับ
ให้เขาเป็นคนถ่ายเลย เอ้า
โอ้โหครับ ข้างล่าง
ใช่ ใช่ใช่
อ่าครับ รันรูนแข่งกันนะครับ
จริงเปล่าแล้วไง
โอ้โหครับ เราช่วงแรกๆก็สู้สายอินไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเก่งเก่งตอนต้นเกมครับ เอาไหนเฮาครับที่ครับความหวังของเราตายห่าไปแล้ว
เฮียด้วงแม่งไม่บวกต่อเลือดกูเขียวอ่ะ
เหรอ
ด้วงเลือดเขียวไม่บวกต่อวะ
<laughs> ไหนเฮาเราครับตายห่าไปเลยครับ
โอ้โหเดินมาแม่ง
อ๋อซีหายครับซีหายครับไม่บีมึงตายนะครับ เตือนท่านแล้วนะครับเตือนท่านแล้วสังเกตเอาครับ อ่าทินนี่มา ซีนะครับ โอ้โหมาเลยก็ต้อนรับเลย โอ้โห อะไรมาซีครับเยอะแยะมากมายก่ายกองครับ <laughs> ดูความเกรียนของมันครับมันเตะเพื่อนมันใส่กูเข้าป้อมครับ ไม่ยอมแพ้
เออตายเช้าอ่ะ
อ่าครับเราจะมาโชว์สเต็ปการ เปียครับสี่วิครับเต็มเต็มเห็นเห็นชัดชัด โอ้โหอันติกูเลยทันทีครับ ใครจะเอาซีบ้างครับ <laughs> ขอบคุณครับ อ๋อนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนเองครับนี่คือผู้ร่วมดำเนินรายการครับคุณคุณบอมครับคุณบอม